ตอนนี้ฮะเรามาถึงที่ตอนแรกบอกว่าจะไปแพร่ใช่ไหมฮะตอนนี้อยู่ที่ลำปางครับ อยู่ดีว่าโผล่ที่ลำปางบอกเลยว่าผมไม่เคยมาเหนือมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มาเหนือครับ แล้วก็มาเจอนี่เลย มาเจอน้ำเงี้ยว เรามาลองชิมดูว่าน้ำเงี้ยวของแท้ของเหนือแท้ๆเป็นไง เพราะว่าเขาบอกว่าแต่ว่าแท้อยู่แต่ว่าอาจจะ รสชาติอาจจะยังไม่เข้มข้นเพราะว่าเขาทำแบบไม่เข้มข้น แต่ว่าผมชิมมาแล้วเออได้ ว่าอย่างที่บอกนะผมอยู่ขอนแก่นฮะขอนแก่นน้ำเงี้ยวแท้ๆเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ของน้ำเงี้ยวมันก็ยังไม่ใช่แท้ๆ แล้วพอมาเนี่ยนี่ เป็นไงฮะนี่ดูสีสันนะ น้ำเงี้ยวแท้ๆบอกเลยว่า อือหือ ยิงตักไปชิมนั่นแหละ แต่ว่ามาดูกันว่า บอกเลยว่า น้ำเงี้ยวแท้อร่อยแน่นอน เด็ดมาก เอาให้ดูเด็ดมากเดี๋ยวผมตักมาชิม นี่ฮะน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวแท้
ฮะ
นี่
นิกเอาโทรศัพท์ให้น้องคุยมั้ย ให้ไอ
แต่ว่าน้ำเงี้ยวแท้ๆเนี่ยนี่ มีเงี้ยวด้วย นี่เนี่ย
เจ๊
แล้วก็ตักเลือดมา
เว้าเล่นซื่อเด้อบ่ได้หยัง
แล้วก็มี เงี้ยว
มันสิมีหมา
ลองชิมดูครับว่า
เราโต
รสชาติเป็นไง
มีแต่ข่อยแหละ จ้า
อืม
บ่
มันจะนัวและนุ่ม <coughs> นี่ฮะ อากาศเย็นฮะเรามากินแบบ รสชาติเหนือของแท้ๆมันได้รสชาติของ
จ้า
ถ้ากินอยู่ที่เคยกินนะมันเป็นแบบ รสชาติเหมือนน้ำต้มกระดูกฮะน้ำต้มกระดูกที่มันแบบ รสชาติแบบ ยังไม่อร่อยแต่ว่าอันนี้มีไง เครื่องเคียง มีนี่ด้วยนี่แคบหมูฮะแล้วก็มีผักดองมีอะไร แต่ว่านะผมได้ชิมซุปของ แท้ๆอยู่นะนี่ด้วยความหอมนะความหอมบอกเลยว่าหอมจริงอ่ะ หอมครับ อร่อยบอกเลยว่าอร่อยครับว่า ผมไปกินแท้แต่ยังไม่กินกับขนมจีนนะ เดี๋ยวลองกินขนมจีนเองนะเขาเตรียมขนมจีนมาให้แล้ว ยังรอกินอยู่ แล้วก็ดูต่อไปครับเดี๋ยวบอกเลยว่าแซ่บอร่อยแน่นอน แน่ ลุยกันต่อครับวันนี้ยาวๆกับทริปลำปางลุยฮะลำปางแพร่ฮะ ดีนี่ฮะเจอฟักครับโอ้โหเย็ดเค ใหญ่มากเลยฮะ ฟักเขียว หรือฟักแมวหรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เขียวไม่ใช่ฟักแมว
นี่ฮะลูกใหญ่มากเลยแม่มาแอวลำปางดีฮะมาจิน งัวฮะ ถ้าไปทางเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหต้องเชียงใหม่เชียงรายต้องจิ้นควาย นี่นะ อย่าว่า <laughs> จิ้นควายเหรอครับแม่นี่
ควายอันนี้ควาย
เย็ดนี่นึกว่าพูดเล่นนะมาจริงๆฮะ
ไม่กิน วัวเขากินควาย
อยู่นี่กินควาย อันนี้จิ้นควายเลยใช่ไหมนี่
ควายเลย
ว้าว นี่ฮะจิ้นควายวัวไม่กินครับ อยู่ที่ระหว่างแพร่ไปถึงลำปางนะระหว่างครึ่งหนึ่งแล้วกัน วันนี้มานอนที่นี่ แล้วก็นี่ครับ ตอนแรก นึกว่าเป็นเนื้อ เป็นจิ้นเนื้อ จริงๆเป็นจิ้นควายครับ นี่สุดยอดฮะ ครั้งแรกเลยกัน แล้วก็ขอเดี๋ยวผมลอง นี่ก่อน เขาว่ากลิ่นฮะกลิ่นของเนื้อนั่นกัน เดี๋ยวผมลองดูดมดูดีกว่าว่ามันจะเป็นไง ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะเรื่องกลิ่น ใช่ อาจจะมีกลิ่นนิดหน่อย กลิ่นคาว แต่ว่ามันก็ไม่ ถึงว่าไม่แรงนะรอดูต่อไปว่า ตอนแรกถึงว่าเขาบอกว่าเป็นชิ้นวัว อันนี้เป็นชิ้นควายนะ ลองดูฮะ ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ มาจะจัดเมนูฮะตอนนี้จะ ย่างแล้วก็ก้อยแล้วกัน นะ ลุยครับ ลองดูฮะ ครับอย่างที่บอกนะ ชิ้นเนื้อ นี่ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันชิ้นผมถาม เขาว่าเขาเป็นบอกว่าเขาบอกว่าเป็นชิ้นควาย ไม่ใช่ชิ้นวัวครับชิ้นควาย แล้วทีมงานข้างนอกฮะเขายังไม่เคยกิน มาจาก ทางทีมงานนครพนมฮะเขายังไม่เคยชิมเรามาลองดูว่าผมจะทำ
มาแควน
ก้อยแล้วก็ผมจะ
ค่ะ ที่ไหนอ่ะ
ย่างด้วย นี่ ผมเติมถ่านก่อน เมื่อกี้ผมเกือบแล้ว ถ้าไม่ถามเนี่ยเรียบร้อยครับ ดีที่ผมถาม แล้วผมรู้นะ ไม่ผมอยากกินอยู่แล้วไง ผมอยากลองชิมอยู่แล้วไงว่า จิ้นควายเป็นไง แต่ว่าหอมนะ ผมดมดูแล้วว่ามันก็ไม่กลิ่นแค่เหมือนวัวแหละครับ แต่ว่าความกลิ่นที่มันจะเอกลักษณ์ขึ้นมาจากจิ้นควายคือ มันจะกลิ่นออกจะกลิ่นเพี้ยมากกว่าเนื้อวัวซ้ำไปนะ เนี่ยมาลองดู อันนี้ผมกำลังจะ สับนะ จะฟักอันนี้ทำเป็นก้อยเขาก่อน นี่ สมมติอาหารเป็น นั้นแล้วกันครับชิ้นๆแล้วจะเหลือเก็บไว้พรุ่งนี้ นี่ครับทำอย่างละจานแล้วกัน จานละบอกเลยกันเพราะว่า ต่างคนต่างก็กินมากัน เต็มที่ทั้งหน่อยแล้วนะระหว่างทาง เดี๋ยวกินไม่เยอะหรอกผมว่า แล้วก็มีน้ำเงี้ยว เขียวหวาน จริงๆเหรอครับ บอกน้องเมื่อกี้ขอผงนัว นี่คือผงนัวใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นรสดี
รสดี
เนี่ยฝาสีแดงอะพี่สีแดง
นั่นนั่นนั่นตรงข้างล่างนะ
ข้างล่างอะ ขาวๆน่ะ
เออนั่นแหละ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 
อ๋อนี่เหรอ
นัวเลยนั่นน่ะ
โอ้ยแล้วน้องหยิบไม่ผิด
คนละนัวกัน
คนละนัวอันนี้นัวลึกกว่านะ
อันนี้ลึกกว่า ขาดนัวลึกนี่ยุ่ง
นี่ฮะ <coughs> เป็นครั้งแรกเลยที่กิน ก้อยวัว ก้อยจิ้นงัว นี่จิ้นงัว นี่นะฮะทีมงานข้างหน้าจะงงหน่อยนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวเราทำแค่นี้แล้วที่เหลือน่าจะเก็บไว้พรุ่งนี้ดีกว่า อันนี้เขาทำแค่นี้ดีกว่าครับ เพราะว่า น่าจะกินในพวกกุ้งแช่น้ำปลาพวกอะไรหมดแล้วนี่แต่ว่านี้ แต่อันนี้จะทำให้เด็ดๆเลยเดี๋ยวผมใส่จานไป นี่จานนี้ ใส่ถ้วยไปเขาไม่รู้ไม่มีใครรู้ นี่ฮะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปดูว่า ปฏิกิริยาว่าพอเขากินหรือไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อาจเขาอาจจะเคยกินมาแล้วแต่ว่าผมไม่รู้เองแค่นั้น เราไปรอดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะมันจะรสชาติยังไงน่าจะอร่อยเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วแหละ ไปดูข้างหน้ากันต่อครับ บอกมาแล้วครับ เขาไม่รู้นะว่าเป็นจิ้นงัว มาลองดูว่าเราจะกล้ากินไหม
นอนห้องนอนนี่แหละแล้วกัน
ว้าว มาแล้วจิ้นงัวลาบเอ้ยก้อยงัว
ไม่เลย
แต่ว่ากุ้งแช่น้ำปลานี่อร่อยมากเลยนะคะ
แซ่บเลย
เนี่ย
ก้อยงัว
อร่อยไหมพี่ อร่อยอร่อยค่ะ
แซ่บเลย
นี่
นี่กุ้งแช่น้ำปลาเอา ป๋า
อ่ะกินแล้วกินแล้ว
เอา ไม่ใช่ให้ป๋าดุลกิน นี่ป๋ามาถ่ายคลิปให้หน่อยเร็ว
เป็นไงครับ นี่ฮะ
ผมไม่กิน
ๆเนี่ย
อ่ะคือแซ่บปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
นี่ปลา ไม่ใช่น้ำปลา
อร่อยมากค่ะ
เป็นไงครับอ่ะ
ครับ
ยอด
อร่อย
อร่อย
นี่ จิ้นอันนี้ก้อยงัวบ้านเฮาแหละก้อยงัวบ้านเฮานี่ มาแล้วอ่ะพร
ค่อยบอกกิน
พ่อกินบ่
ให้ปลาดุนกินอะ
บ่วะ
เอานี่ลาบเนื้อกิน
ก้อยงัวก้อยงัว
กินให้หลานเคยกิน
โอ้ย
ก้อยฝีมือผม
เขาถ่ายคลิปเอาดีๆอร่อยไหม
ก้อยเงือฝีมือผม เอาพอกินเนี่ย
โอ้ย บ่ใส่อย่าบ่ใส่ซื่อนี่
พอ
ซื่ออยู่ โอ้ยน้ำปลาบ่ใส่น้ำเกลือบ่ใส่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
เอาเพียใส่อะไรอยู่นะโอ้จะเอา
ไม่ใช่
ใส่เบี้ย
ผักเลย
ค่อยอยากได้ผักเยอะๆไ
ฟังนี่
แม่นะพ่อ
บ่ใส่หยังโอ้ย
ง
ใส่เพียใส่
ผัก
ใส่เบี้ยเดียว
เพียครับเพียครับดีครับเพียครับดีน้ำปลาผงชูรส
โอ้ ย
แล้วผมประกาศใส่หลายอย่างมันเค็ม เดี๋ยวมันเค็ม
ฝีมือยังไม่ถึงเดี๋ยวนี้
ยังไม่ถึงแล้ว
อ่ะ
นี่
เดี๋ยวนี้ถึงอยู่นี่
แล้วก้อยเนื้อ
นี่
มันเป็นอย่างไร
อันนี้กินไหม
อร่อยค่ะอร่อย
นี่เดี๋ยวผมจะลองชิมบ้าง
เออเจ้า ลองรถ
เว้ย ว่าครั้งอันนี้ครั้งแรกนะพ่อครั้งแรกนะที่ผมกิน
เออ
จิ้นควายเนี่ย
มันเสียบ
จิ้นควายเนี่ยครั้งแรกเลยนี่นะก้อยควายครั้งแรกคือชีวิตนะ
มันเสียบ
บ่อยเห็ด
น้ำบอยเห็ด
มันบ่มีเพียบ่
ควายเนื้อควาย
บ่มีเพียบ่
เพี้ยควายดีควาย
คุ้ยแห้งแสบกว่างัว
นี่
เออคุ้ยแสบกว่างัว
ก็อร่อยเลย
เอาพ่อ พ่อกินข้าวก็มา นี่ไปทานพ่อนะ
กินได้ขึ้นแหละ
เราจะขึ้นไปอาบน้ำ
ขึ้นนอนแล้วขึ้นนอนขึ้นนอน
มา
นี่ครับ
ขึ้นนอน
จีนควาย
ขึ้นนอนเลยว่ะ
นะ ไม่มีใครตกใจเลยสุดว่าเคยกินหมดเลยแล้ว
ฮะ
นี่
ขึ้นนอนแล้ว
เขาหากินแต่งัวเขาไม่ได้กินควาย
เอ๊คุณขับรถตู้เคยกินควายยังฮะ เอากินมาแล้วเอาเราแสดงว่าเราพลาดคะเนผิดการไปนะ